ท่านนี่ ที่ว่าประวัติศาสตร์ของหลวงตา ร่างกายก็บอบช้ำมากที่สุด ไปเพื่ออะไรได้อะไรบ้างไหมไปธุดงค์ถ้าเป็นวัตถุเข้าของเงินทองหลวงตาไม่ได้ได้ในสิ่งที่ไม่มีตัวตนคือหยิบยกมาไม่ได้คือบุญบารมีที่มันเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจ ถ้าหลวงตาไม่มีความเพียรไม่มีความอดทนไม่มีสัจจะหลวงตาคิดว่าเดินไม่ถึงบ้านเสาเราหรอก อำเภอโพนสวัสดิ์จังหวัดนครพนม หลายรูปหลายท่านที่ไปเดินตามแต่ไปไม่รอด ที่หลวงตาเอาผ้านี้เคาะหัวบางคนก็จะ ก่อนจะให้ญาติโยมนำใบปวารณามาถวาย หลวงตาก็อนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรมที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากแม้ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ ขอให้ญาติโยมจะมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากแม้ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยความน่าบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
แสดงว่าให้พรข้าวไม้ผ้านี้ก็มาเด้อ นี่ละคำที่หลวงตากล่าวมาเมื่อกี้นี่ละให้ท่านน้อมจิตน้อมใจรับ
570 บาทร่วมสาธุนะครับ
ถวายหลวงตาเลยครับท่านนายอำเภอถวายหลวงตาสาธุครับผม ครับอันนี้ก็ท่านนายอำเภอ
มีคนจะต่อยอดอีกไหมต่อไปเลยเด้อถ้าใครจะต่อเด้อยังมีโอกาสอยู่
อำเภอนิคมน้ำอูนนะครับผม
ไม่จำเป็นต้องถือเป็นล้านหรอก
โอ้โห
สาธุครับ
เอาคนละ
ครับ พี่มาออกแต่พี่เด้อลาเด้อออกแต่พี่เลยจ้า
100 200ก็สามารถ
มือกองขยับเข้ามาก็คือพี่
แพทย์ได้ ไม่จำเป็นต้อง1 ล้าน 2 ล้านหรอก มีเวลาเรียกเลย นอกจากนี้ไปแล้วก็หายากเราเวลา หลวงตามาทำมาเราแล้ว ที่ทำเอาบุญกุศลถ้าอยากได้ ถ้าเครื่องมือการแพทย์ผ่าตัด
อีเบ้ขยับไปนี่ก็ได้อีเบ้ขยับเข้าไปใน
เป็นโรคทางเดินปัสสาวะโอ้ยมีโอกาสแล้ว
จ้าอันนี้ก็หลวงตานะครับเนาะ รับบิณฑบาตฉันภัตตาหารอยู่ที่อำเภอ
เป็นประโยชน์
นิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้วันที่12นะครับเดือน กันยายน 2566 นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะ
เขียนยอดจำนวนเงินในใบปวารณานะครับส่วนเงินให้ทางสมิงตานะครับ
เดี๋ยวออกทางพีเนาะ จ้า
ครับ ไม่ใส่ขันนะครับ ในส่วนของปัจจัยนะครับ ให้เขียนเป็นใบปรณาครับ
ลุกได้เลยครับเนาะลุกยืนเอาเลยย่างเอาเลยครับผม
ให้เจ้าหน้าที่ทางนี้นะครับ โอ้โห นะครับ เขียนเลยนะครับ และให้เจ้าหน้าที่ทางนี้นะครับ
ครับคุณแม่ขยับมาเด้อพี่เด้อนะ
นี่นะครับ น้องโออยู่ฝั่งนี้นะครับ
ต่อแถวเอาแล้วก็ เดี๋ยว
ออกมากราบทางนี้นะครับเด้อ
ครับเอามาเด้อพี่แม่ จ้า
เดี๋ยว
จ้า
ออกมาเลยครับออกมากราบด้านนี้ครับ
ลุกเอาเลยก็ได้ครับผมลุกเกียดเลยนะ มาจากไหน อยู่ไกล
นี่คุณยายย้ำมาสิ ย้ำมากราบทางพี่เด้อขอแล้วย้ำมากราบทางนี้
นี่มากราบข้างๆพี่ก็ได้นะ
ครับคุณยายมาทางนี้ครับมากราบทางนี้ครับ
เอาไม่ไปเอาไปรอบหนึ่งบ่มีใบมะนาวก็บ่เป็นหยังคนมีหลายคนมีหลายคนน้อย ครับรอบนึงก็ได้ครับ
ลุกไหวบ่ ไหวบ่ไหวบ่
จ้า เขาก็เคยนิดหนึ่งเนอะหลวงตาจะได้ถึงเนาะ เนี่ยขยับเขาเคยเลยครับ ให้หลวงตา ข้อให้พรนะครับจ้าแบบนั้นแหละครับผม เป็นได้อยู่บ่ จ้า นะ บ่ ผมไม่ยากว่ะ ได้ยัง มาทางนี้ก็ได้ ครับไม่ยากเนาะมีขากล้อง เธอถ่ายตอนเสื้อบาทเธอในเด้อขอในเด้อ ได้ถ่ายอยู่บ่ตอนเสื้อบาท
ครับตอนนี้ถวายไปโคราชอย่างเดียวครับเด้อเดี๋ยว ขออนุญาตหลวงตาให้ถ่ายรูปถ่ายภาพอีกสักแป๊บนึง หลวงตาเพิ่นนี่
อนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ
2-3 นาที จะถ่ายภาพครับผู้ใดอยากถ่ายภาพภาพเดียวครับ
อัน หน่อยบุญกาพระโศกนำมาเด้ออายเอ้ย
สาธุ
ให้คอยได้สุขนำ
จ้าจ้าจ้าสาธุครับผมเนาะสมพรสมพรเด้อสมพรความตั้งใจปรารถนา ไกลเติมเนาะ นี่แม่นบ่อำเภอนี้ไกลกว่าหมู่เลยบ่ มาแต่เสาเหลาอำเภอนี้ไกลกว่าหมู่
เออ สีกันนั่นละ ไปนี่ก็ออกมาแบบบ้าน
บ่ ได้ได้ ผู้ใดบ่ทันก็ไปเบิ่งแคปเอาใน YouTube เด้อ <laughs> ผู้ใดบ่ทันก็ได้ สิลง YouTube ให้อยู่ดอก ลงแต่ตอนนี้ตอนบิณฑบาตบ่ได้ลงบ่มีไผถือกล้อง <laughs> อนุโมทนาสาธุนำพี่น้อง ชาวอำเภอ นิคมน้ำอูนเนาะครับผมเป็นบุญเป็นกุศลนำกันนะครับเด้อครับผม อนุโมทนา ครับอนุโมทนาสาธุ
เพื่อจะได้รูปเจ้าของเราไปแคปเอาเด้อของบ่าวถินเด้อ
เอาในใส่
ครับ ใน
เอ้ย
ในเพจใด
ในบ่าวถิน
บ่าวถิ นคนภูไท
คนไทยเนาะ
ครับผม ใน YouTube ดี ครับผม สาธุเป็นบุญเป็นกุศล
ถ่ายให้พี่ช้างถ่ายคู่มือ เบิ่งนะฮะกะเบิ่งก็
เบอร์เลยเดียว
เบิ่งเอาในนี่คู่มือ
ครับผม
เรียกเบิ่งพลักเขาจ่องมันมาถ่ายรูป
อ่าเนาะ
แปลกมากเขาหนังว่า
<laughs> เออขนาดถ่ายเป็นวิดีโอเลย ครับสวัสดีครับผม <laughs> อยู่ดีมีแรงเนาะ เออ แข็งแรงแข็งแรงอยู่ตลอด อ่า ฮะคือเว้าคือเดียวเนี่ย เออคือเดียวเนี่ย อนุโมทนาสาธุ
ซ้ำนี้ซ้ำนี้เนี่ยมันสิอ่อนหมดหลวงตา
คือครับไก่เนาะ
บ่คือซ้ำปีกาย
ไก่
ปีกายนี่เป็นเรื่องปีนี้เป็นเรื่อง
ไก่ยังขับรถได้เนาะ
ปีนี้ก็ขับได้อยู่แต่ว่าไปไกลบ่ได้หลวงตา ครับ ไกลแล้วล่ะ
เอา
บอกไกล
ใจหลาย
อันข้างอัน ในอำเภอนิมนต์หลวงตาขึ้น วันนี้หลวงตาเนี่ย
ทำงานเลยครับ
มันไม่ได้กิน
เมื่อนั้นได้เพื่อมาอยู่แล้ว
ไม่อยู่ ของพื้นที่ครับ
เอาท่านมายอดมาแล้วตาใจพอ
จ้า
นี่ครับยอดสุดท้ายครับหลวงตา
ไหนครับเดี๋ยว
ยอดสุดท้ายเด้อ มาแล้วเนาะ
ยอดสุดท้าย
9003 นั่นก็ได้ครับ
โอเคครับ